สวัสดีครับผมเทพบอลฟอร์ดนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมเจ้ากระบะ นะฮะซึ่งจะเป็นกระบะ 4 wheel นะครับผมวิ่ง 4x4 นะครับเป็นแบบ single turbo นะครับ เป็นตัว Ford Ranger นะครับ Next Gen นะครับผมรุ่น สปอร์ตเนาะ นะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับก่อนที่จะไปรับชมชุดแต่งกับออปชันนะครับผมก็รบกวนนะครับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับเป็นครั้งแรกนะครับฝากกดติดตามนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามนำคลิปรถสวยๆนะครับมาให้เยี่ยมชมกันบ่อยๆเนาะ โอเคเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันก่อน นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าจะเป็นเครื่องดีเซลนะครับผมดีเซล ขนาดเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับผม อาจจะเป็นแบบเทอร์โบนะครับซิงเกิลเทอร์โบเนาะเป็นเทอร์โบลูกเดียว นะครับ มาดูห้องเครื่องกันเลยนะครับ อย่างแรกครับในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับก็จะมีการแบ่งจัดโซนนะครับระหว่างโซนเปียกกับโซนแห้ง นะครับผมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องก่อนเลย นะครับอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับเครื่องจะเป็นเครื่องดีเซลนะครับขนาด 2,000 นะครับผม กำลังแรงม้าอยู่ที่170แรงม้านะครับกับอีก405แรงบิดนิวตันเมตรนะครับผมเทอร์โบอยู่ฝั่งนี้ นะครับผมแล้วก็ มีโฟมนะครับหุ้มในส่วนของตัวเครื่องยนต์ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเสียงนะครับจะได้ไม่ไปรบกวนห้องเครื่องผู้โดยสาร ในส่วนอีกข้อดีอย่างหนึ่งนะครับจะเป็นการเก็บความร้อนนะครับผม เสียงก็จะมีตัวซับเสียงข้างบนด้วยอีกชั้นหนึ่งนะครับแบบนี้ดีเลย นะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นฝั่งแบตเตอรี่ นี่เลยนะครับเป็นแบตเตอรี่นะครับ AGM นะครับผมกำลังวัตต์อยู่ที่80 วัตต์นะครับจะเป็นแบตก้อนใหญ่นะครับอายุการใช้งานก็หลายปีนะครับประมาณ 2 ปีได้แบบนี้นะครับผมฝั่งนี้จะเป็นกล่องฟิวส์นะครับผมนี่เลย แล้วก็การวางท่อน้ำยาแอร์นะครับก็จะอยู่ห่างจากเครื่องนิดนึงนะครับทำให้รถมันมีความเย็น เร็วมากขึ้นนะครับสำหรับคนที่ชอบ แอร์เย็นๆนะครับก็ฟอร์ดมันก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้าบ้างนะครับข้างหน้าตรงนี้จะทำการติดตั้ง ในส่วนของตัวพัดลมไฟฟ้านะครับจะทำงานแยกกันกับตัวเครื่องนะครับบางทีรถ บางยี่ห้อนะครับก็จะทำงานเหมือนกับ ใช้สายพานโยงเข้ากับตัวเครื่องนะครับแล้วก็เชื่อมมากับตัว ใบพัดอีกทีหนึ่งพัดลมเนี่ยนะทำให้ตัวกำลังของเครื่องนะครับ ก็จะเสียให้กับตัว พัดลมอีกทีหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้มันทำมาใหม่นะครับดีกว่าเดิมนะครับจะแยกกันทำงานกัน นะฮะทำให้เครื่องไม่เสียกำลัง2คือพัดลมก็จะเย็นเร็วขึ้นนะครับผม ตัวกรองอากาศฝั่งนี้นะครับผมตัวใหญ่ นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นโซนเปียกนะครับก็จะมีน้ำมันเบรกนะครับผมแล้วก็น้ำยาหล่อเย็นนะครับในส่วนของตัวน้ำที่เป็นน้ำฝนด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งกันดีกว่า นะครับ ชุดแต่งอย่างแรกครับจะเป็นในส่วนของตัวสกู๊ปนะครับตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้านะครับเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับรูปม้ามัสแตงนะครับหรือว่าลูกค้าท่านไหนนะครับที่ชอบเป็นรูปแรดนะครับ จะเอามาทำเป็นรูปแรดตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ทำเป็น two-tone นะครับแล้วก็ใช้แรด ใช้ม้านะครับเป็นสีแดงนะฮะก็จะมีความอวบความอ้วน แบบนี้ ทำให้หน้ากระโปรงรถมันมีความใหญ่ นะครับดูดุดัน นะครับผม ชิ้นที่2จะเป็นในส่วนของตัวกระจังหน้าตัวนี้กระจังหน้าใช้งานเป็นของกระจังหน้าแรปเตอร์นะจะเป็นทรง V6 นะครับแล้วก็ฟอนต์นะครับตัวนี้ใช้เป็นฟอนต์สีดำแดงเป็น3มิติ นะฮะจะได้รับกันกับตัว แผ่นสกู๊ปด้วยนะครับผม ด้านข้างครับจะมีไฟให้นะครับ จะเป็นไฟ LED นะครับทรง C-cam นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ในโครมแล้วแต่ไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดไส้อยู่นะ สีส้มฝั่งนี้ นะครับลงมาดูด้านล่างนะครับตรงนี้ด้านล่างจะมีไฟหรี่นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกให้นะครับแผงกันชนนะครับ กันชนก็จะเป็นกันชนเหล็กนะครับจะเป็นงานของ HAMER นะครับผมจะมีความอวบความอ้วนนะครับแข็งแรงนะครับดุดันใช้งานได้จริงนะครับ ข้างล่างกันแข็งตัวนี้ใช้ นี่ครับแผ่นกันแข็งใช้เป็นสีดำ นะครับหรือว่าลูกค้าท่านไหนที่ชอบสีแดงนะครับก็สามารถสั่งแต่งได้นะครับผมแบบนี้นะครับพร้อมกับห่วงนะครับ ตรงนี้เอาไว้ลากเอาไว้จูงนะครับแต่ถ้าผมแนะนำนะครับผมจะแนะนำให้เป็นห่วงตรงนี้นี่ครับฝั่งนี้ครับ ตัวนี้มันจะเป็นห่วงที่มันเชื่อมกับตัวแชสซีข้างใน นะครับ มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างตัวนี้ติดตั้งซุ้มล้อครับ ขนาด6นิ้วแบบมีหมุดนะครับผมตัวนี้ไม่ได้ทำการเจาะชุดสีตัวรถเลยนะครับใช้เป็นกาว 3M นะครับ แล้วก็ใช้เป็นซิลิโคนยาแนวทับอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้มันมีความหนาแน่นนะครับผม จะทำให้ตัวรถนะครับมันมีความยื่นแล้วก็รับกันกับตัว บันไดเหล็ก HAMER พอดีกันชนหน้านะครับผม HAMER พอดี นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ล้อแม็กบ้างนะครับผมตัวนี้ ล้อแม็กใช้งานเป็นของแม็กแวมไพร์นะครับเป็นสีดำดำด้านเนาะ ดำด้านทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ ยางนะครับ จะเป็นยางของโอตานินะครับยาง33นะครับ 12.5 นะครับ R20 ก็คือจะเป็นขอบ20นั่นเองนะครับดอกยางก็จะ ดูอวบดูอ้วน นี่ จะมีความยื่นหน่อยๆนะครับออฟเซ็ตลบอีก44นะครับคันนี้ เดี๋ยวตากล้องไปดูด้านข้างนะครับจะมีความยื่นออกมาประมาณ เยอะเหมือนกัน <laughs> ประมาณนี้นะครับผม เราเสริมแม็กยางไปเสร็จนะครับเราก็ติดตั้งในส่วนของตัวปีกนกปรับองศาให้นะครับเพื่อนะครับความสมดุลนะครับในการขับขี่ สีแดงตรงนี้ จะเป็นของ Profender นะปีกนกใช่ของ Profender นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัวลูกหมากกันโคลงด้วย เซตเดียวจบเลยนะครับผม นะ ดูด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้าง ที่เปลี่ยนไปนะครับในส่วนของตัวบันไดข้างนะครับตัวนี้ ใช้งานเป็นบันไดข้างของ Hummer นะครับผม จะมี ตัวกันลื่นก็คือจะเป็นตัวนี้ จะคล้ายๆกับงานเหมือนกับงานยิงเม็ดทรายตรงนี้นะ นี่เลยนะครับแผงกันลื่นนะครับแล้วก็มีโลโก้ Hummer ฝั่งนี้ นะครับดีไซน์ออกมาได้ลงตัวเลยนะครับ จะเข้ารูปมันกับตัว body ของรถพอดีเลยนะครับผม นะ มาลองมือจับนะครับ accessory นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับทางเราก็ติดตั้งให้นะครับป้องกันนะครับรอยขีดข่วนนะครับรอยขนแมวพวกนี้นะครับป้องกันได้นะฮะแล้วก็ฟิล์มนะครับ กันสาด นะครับเป็นชุดแต่งมาตรฐานอยู่แล้วนะครับทางโชว์รูมเราก็ติดตั้งให้กับ ลูกค้าทุกคันเลยนะครับเปอร์เซ็นต์ความหนาความบางตัวนี้ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าเลยนะครับคันนี้50รอบคัน นะครับ ข้างบนนะครับตรงนี้ เราติด rack หลังคาให้ rack หลังคาจะเป็นงานของ Hummer นะครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้านิดนึงนะครับ ด้านหน้าจะมีไฟสปอตไลท์ส่อง โคตรเท่เลยครับ มีสปอตไลท์ส่องด้านข้างนะก็มีไฟดวงใหญ่ฝั่งนี้เลย นะครับผมบอกเลยสายแคมปิ้งสว่างจริงๆนะครับสำหรับวิ่งตอนกลางคืนนะแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับ เอาไปวางพวกจักรยานนะครับหรือว่าจะเป็นเต็นท์นะครับอุปกรณ์ ได้หมดเลยข้างบนเนาะ ด้านข้างก็มีนะไฟตรงนี้ นี่สปอตไลท์ด้านข้าง ในส่วนของตัวการเบรกนะครับล้อหน้านะครับจะเป็นดิสเบรกนะครับล้อหลังจะเป็นดรัมเบรก นะครับผมเป็นเบรกเป็นโช้คนะครับแบบ monotube เรียบร้อยแล้วนะครับผมการวางแชสซีนะครับการวางของโช้คนะครับจะอยู่นอกแชสซีนะครับผมเอาง่ายๆคือลักษณะการวางของโช้คจะเป็นเหมือนกับเรายืนแบบนี้ ทำให้ เรามีความมั่นใจนะครับเวลาเราเข้าโค้งพวกนี้นะครับผม มาดูด้านมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังก็จะมีในส่วนของตัวที่ปีนเหยียบ ด้านข้างก่อนเลย นะครับปกติโดยทั่วไปเราจะไปเหยียบที่ล้อนะครับตัวนี้ไม่ต้องเหยียบที่ล้อแล้วนะครับเหยียบที่ด้านข้างขึ้นปีนเอาของได้เลยนะครับ roll bar เหล็ก หน้า Hummer rack หลังคา Hummer บันไดข้าง Hummer คันนี้ roll bar ก็ต้องเป็นของ Hummer เหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้ติดตั้งในส่วนของตัว roll bar ที่เป็นตะแกรงนะตัวนี้ใช้เป็น roll bar ลายปืนกลเนาะที่เขาเรียกกันนะครับ มีไฟสปอตไลท์ ไฟเบรกดวงที่3ตรงนี้ แล้วก็แข็งแรงแข็งแกร่งนะครับใช้งานได้จริงเลย สวยงาม ดุดัน นะครับ ข้างหลังกันชนเหล็ก Hummer เหมือนกันนะครับ รุ่นโนวาครับแล้วก็มีไฟส่อง นะเป็นสปอตไลท์นี่เลยมี2ฝั่งนะครับข้างล่างตัวนี้มีห่วงโอเมก้า นะสีแดงเอาไว้ลากเอาไว้จูงได้นะครับผม บันไดเหล็กตัวนี้นะครับสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง100กิโลเลยนะครับผม โคตรเท่ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้าสปอร์ตคันนี้นะครับผมดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็รบกวนนะครับ ท่านลูกค้านะครับที่เข้ามารับชมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับผมเดี๋ยวผมจะพยายามนำคลิป รถสวยๆนะครับมารีวิวให้กับลูกค้าได้เยี่ยมชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมเทพบอลฟอร์ดนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ